Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะคะสำหรับการแก้งานแก้ไขงานนะคะ หรือการเติมโคนการทำลวดลายนั่นเองนะคะ จากเล็บที่เราเห็นนะคะ อันนี้ก็คือเล็บที่ต่ออะคริลิกแล้วนะคะ ต่ออะคริลิกน่าจะประมาณ 2-3 week นะคะ โดยประมาณนะคะ โดยธรรมชาติเนี่ยเล็บของเราเนี่ยก็จะยาวออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าบางท่านก็จะมาเติมโคนนะคะ มาเปลี่ยนลวดลายนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันซิว่าวิธีการเติมโคนนะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนลวดลายให้กับเล็บเนี่ยต้องทำไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะสาธิตหนึ่งเล็บก็คืออันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันน่าจะเห็นชัดสุดเนาะเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าวันนี้วิธีการเตรียมก่อนการจะเติมโคนเนี่ยต้องเริ่มจาก step ขั้นตอนไหนบ้างนะ แน่นอนค่ะเขามีของเดิมของเขาอยู่ขอขยับกล้องโฟกัสนิดนึงนะคะเขามีของเดิมของเขาอยู่นะคะก็คือสีนั่นเองนะคะมีสีสีสีถ้าเป็นพวกงานจิวเวลรี่แบบนี้นะคะเราก็ต้องแงะเอาจิวเวลรี่ออกนะคะอันดับแรกเลยคือเราจะเจียเอาสีที่มันอยู่บนหน้าเล็บเนี่ยค่ะออกให้หมดนะคะวันนี้ก็ใช้หัวเจียเป็นรุ่นนี้นะคะเป็นไต้ฝุ่นรุ่นกลางนะคะอันนี้เป็นของแบรนด์คูป้านะคะ เราก็จะมาทำการเจียเอาสีออกนะคะ เวลาทำงานจริงๆนะคะก็ควรจะมีเครื่องดูดฝุ่นนะคะดูดอยู่ข้างล่างนิดหนึ่งนะคะให้ฝุ่นมันไม่ฟุ้งกระจายอันนี้ต้องการที่จะแบบงดเสียงของฝุ่นไปนิดหนึ่งนะคะก็เลยไม่เอาเครื่องดูดฝุ่นมานะคะให้เห็นว่าให้ได้ยินเสียงพี่ปุ้ยชัดนั่นแหละเนาะเรื่องของเรื่อง เจียเอาสีออกเลยนะคะ อันนี้เราก็เจียนะคะถ้าทำเองก็เจียแบบนี้ได้นะคะถ้าทำลูกค้าเราก็ตะแคงนิ้วลูกค้านิดนึง เจียออกเลยนะคะเอาสีออกให้หมดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้นนะคะพี่ปุ้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เป็น cuticle off นะคะอันนี้นะคะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะมาทำการเก็บหนังรอบขอบเล็บก่อนนะคะ อันนี้พี่ปุ้ยแบ่งใส่ขวดไว้นะคะเอาไว้ใช้ ก็วางลงไปเลยตัวนี้มันจะช่วยทำให้หนังรอบขอบเล็บของเราเนี่ยมันนิ่มนะคะแล้วก็ตัดได้ง่ายนั่นเองเนาะ วางลงไปเสร็จแล้วก็ค่อยๆดันนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีพวกเศษ cuticle นะคะ ที่จำเป็นจะต้องเอาออก เยอะเลยทีเดียว เห็นไหมคะ เยอะมากเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเช็ดบริเวณหน้าเล็บนะคะพี่ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือเป็นครีม nail นะคะตัวนี้ก็เช็ดหน้าเล็บได้นะคะโดยที่แบบว่าไม่ได้ทิ้งความชื้นไว้นะคะเป็นการแบบช่วยให้เรา clean เห็นไหมคะหนังรอบขอบเล็บก็แทบจะแบบเกลี้ยงเกลาเลยนะคะแต่ทีนี้เราจำเป็นจะต้องตัดนิดนึงนะคะ ก็ตะไบไปเลย ทำเองก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะก็ แต่อยากให้รู้วิธีการแบบเขาเรียกอะไรเติมโคนนะคะเปลี่ยนทรงเล็บกับลูกค้าอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนทรงนะคะ ตะไบไปเลยนะคะทรงเล็บสมมติว่าวันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นทรงกลางลง ก็ตะไบไปเลย โอ้มีโดนขากล้องนะคะขออนุญาตขยับนิดหนึ่ง ก็ตะไบ หลังจากที่เราตะไบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเช็คดูหน้าเล็บนิดนึงนะคะบางทีเนี่ยหลังจากที่เราตะไบเนี่ยเราก็จะเห็นหนังชัดเจนขึ้นนะคะเราก็จะมาตัดหนังขั้นตอนนี้ก็ได้หรือถ้าใครจะตัดก่อนก็ได้นะคะคือสองเทคนิคนี้สามารถทำได้หมดเลยนะคะจะตัดก่อนตัดหนังก็ได้นะคะขอให้งานเราเรียบร้อยนะคะอันนี้พอตะไบเสร็จแล้วมันก็จะเห็นแบบนี้ใช่ไหมพี่ก็จะค่อยๆเล็มนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะที่ทำการตัดหนังนะคะพยายามอย่าลงกรรไกรลึกจนเกินไปนะคะเพราะว่าลูกค้าของเราแต่ละคนเนี่ยเขาจะเรียกว่าความเนื้อหนาเนื้อบางเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะบางคนเนื้อบางมากยังไม่ทันได้แบบสะกิดเข้าไปลึกเลยเลือดแล้วนะคะ แต่อันนี้ค่อนข้างหนานะคะหนัง ก็เลยสะกิดลึกได้นะคะสะกิดลึกได้ แล้วก็เก็บ นะคะงานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะดูเรียบร้อยนะคะเช็ดฝุ่นออกนิดนึงนะคะเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรให้เรียบร้อยนะคะพี่ก็จะเก็บ ตามนี้เลยนะคะแล้วก็ทรงเล็บตามนี้เลยนะคะหลังจาก clean and clear เสร็จเรียบร้อยนะคะก็มาเช็คทรงอีกนิดนึงนะคะทีนี้ให้เราลองสังเกตดูนะจุดที่เราจะต้องทำงานคือตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้คือจุดที่มันเป็นจุดที่งอกยาวของเล็บออกมานะคะพี่ก็จะทำการลงกันเชื้อราและตัวช่วยยึดเกาะตรงบริเวณนี้นะคะส่วนของโคนเล็บที่งอกยาวออกมานั่นเองนะคะเราก็ลงไปเลยตัวนี้ก็วันนี้เลือกใช้ของตัวนี้นะคะเป็น TH Nail Prep นะคะตัวไล่ความมันความชื้นลงไปเลยนะคะเห็นไหม แล้วก็ตัวถัดมาจะเป็น Opening Act นะคะวันนี้เลือกใช้ของแบรนด์ Artistic นะคะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการยึดเกาะนะคะลงไปเลย เห็นไหมคะอันนี้คือการต่อเล็บที่ค่อนข้างพี่ปุ้ยว่าโอเคนะคะเป็นการ test ผงอะคริลิกที่โอเคมากนะคะถ้าใครดูนะคะพี่ปุ้ยจะน่าจะมีการต่ออะคริลิกให้ดูนะคะไม่แน่ใจว่าคลิปไหนนะคะสังเกตดูว่าอะคริลิกที่มันงอกยาวออกมาเนี่ยค่ะมันจะไม่มีรอยร่อนตรงบริเวณโคนเล็บและขอบข้างเลยนะคะถือว่าอะคริลิกแล้วก็น้ำยารวมไปถึงตัวช่วยต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะคะในการต่อเล็บนะคะเพราะว่าทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นคะคือถ้าสมมติว่าเล็บลูกค้ามีรอยร่อนรอบบริเวณโคนเล็บหรือมันร่อนออกมาเนี่ยค่ะแล้วเราทาสีทับซึ่งเรามองไม่เห็นแน่นอนถูกต้องไหมคะถ้าเราทาสีทับเราจะมองไม่เห็นโคนเล็บแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีโคนเล็บที่มันเกิดหลุดร่อนนะคะน้ำมันก็จะสามารถซึมเข้าไปได้มันก็จะส่งผลให้บางทีบางครั้งนะคะการสะสมของน้ำเยอะๆอาจจะทำให้เกิดเป็นเชื้อราหรืออาจจะเป็นคล้ายๆขี้ตะไคร่น้ำอะไรประมาณนั้นนะคะมาต่อกันเลยค่ะหลังจากที่เราลงตัวไล่ความมันความชื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ปุ้ยก็จะเริ่มในการต่อแล้วนะคะวันนี้ก็เลือกใช้ผงอะคริลิกตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์เกาหลีเช่นเดียวกันอันนี้เป็นสี clear นะคะสี clear นะเราก็จะมาวางตรงบริเวณโคนเล็บนั่นเองนะคะ แอบปลื้มใจกับผงอะคริลิกแบรนด์นี้นะคะเดี๋ยวว่าจะสั่งกระปุกใหญ่เอามาไว้สำหรับการรับลูกค้ามาสอนนักเรียนด้วยนะคะ เราก็จะใช้ ผงอะคริลิก clear นะคะวางลงไปเลย วางลงไปเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเติมโคนนะคะ เติมโคนให้กับเล็บต่อนะคะ เล็บอะคริลิกนั่นเองนะคะ น้ำยาก็จะเป็นสูตรแห้งกลางๆนะคะตัวนี้นะคะเราก็จะได้เล็บที่แบบเหมือนต่อใหม่แล้วนะคะเราก็มาเช็คดูความหนานะคะเช็คความหนา อันนี้พี่ปุ้ยโอเคแล้วนะคะพี่ปุ้ยไม่ชอบต่อเล็บยาวๆนะคะ ไม่ชอบต่อเล็บหนาๆด้วยนะคะ ก็อ่ะหนึ่งเล็บเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาสาธิตหนึ่งเล็บนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้มีเวลาจำกัดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดอุปกรณ์ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูใน step แล้วก็ขั้นตอนถัดไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตะไบแต่งทรงนิดหนึ่งนะคะ ให้มันเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเติมโคนนะคะ เราก็จะต้องเคลียร์อันเก่านะคะ โดยธรรมชาตินะคะ เล็บเราเนี่ยประมาณ week 2 week นะคะ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ยมันจะค่อยๆงอกยาวออกมาแล้วแหละเขาก็จะกลับมาเติมโคนนะคะ มาเปลี่ยนสีเล็บนะคะ แต่ถ้ามันยาวมากไปกว่านั้นเกินครึ่งเล็บแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้เติมโคนนะคะ แนะนำให้ลูกค้าถอดออกดีกว่าแล้วทำใหม่นะคะ มันจะช่วยทำให้แบบเขาเรียกลดดีกว่า ลดเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเปราะแตกหักบริเวณกึ่งกลางหน้าเล็บซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บกับลูกค้าได้นะคะ ถ้ามันเกินมาครึ่งเล็บแล้วเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเนาะ แนะนำให้ถอดออกดีกว่านะคะ แล้วก็ทำใหม่ไปเลยค่ะ ดูซิโอเค ขอตะไบนิดนึง เวลาทำเองมันก็จะความถนัดก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็บี้ๆกังๆนิดนึงนะคะ แต่ก็สามารถนะคะสามารถเพราะผู้หญิงเรานะคะ ความสวยเป็นเรื่องที่แบบยอมกันไม่ได้เนาะ วันนี้นอกจากเติมโคนแล้วนะคะ ก็จะมาแถมเทคนิคในเรื่องของการตั้งลายนะคะ เอาไว้ไปต่อยอดให้กับลูกค้าละกันเนาะ บางคนแบบเล็บสั้นค่ะพี่อยากทำลายสวยๆ ก็ต่อไปทำลวดลายไปนะคะ เนื้ออะคริลิกค่อนข้างดีเลยนะคะ คือถามว่าความแข็งแรงมันแข็งแรงนะคะอะคริลิกแต่ทีนี้เวลาตะไบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะตะไบง่ายนะคะ ไม่แข็งเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้คือไม่ได้ตะไบจนแบบกล้ามขึ้นเนาะ แต่ถ้ามีเครื่องช่วยนะคะ เป็นพวกเครื่องตะไบอะไรเงี้ยช่างก็น่าจะทำงานได้ง่ายนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่ก็มันไม่ได้หนามากนะคะ ก็เลยใช้แค่ตะไบมือก็พอนะคะ เก็บงานเล็กๆน้อยๆข้างบนให้มันเรียบ จริงๆอยากให้มันบางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะฝังลายกันอีกเนาะ เวลาตะไบหน้าร้อนนานๆรู้สึกแบบ ปึ๊บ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 โอเค เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังตะไบอยู่ เอ๊ยยังไง คือเรียบร้อยแต่ไม่เสร็จไม่สุดอะไรประมาณนี้ ยังไม่สุดนะคะ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดฝุ่นออกนิดนึงนะคะ เช็ดฝุ่นก็เช็คดูหน้างาน เช็คความโค้งข้างบนนิดนึงนะคะ ก็ได้อยู่นะคะ ก็แอบจะมีแบบเบี้ยวๆนิดนึงนะคะ เช็คหน่อย ปึ๊บปึ๊บ โอเค นิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมบอกว่าเสร็จสักทีเถอะพี่ปุ้ยแป๊บนึงจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจริงๆ โอเค อ่ะ แล้วก็ใช้ตะไบบัฟนิดนึงนะคะ ตะไบบัฟนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ การเติมโคนแล้วก็เปลี่ยนทรงเล็บนิดนึงนะคะ